ความสุขนั้นสร้างได้ง่ายนิดเดียว เราจะต้องทำตัวของเราเองนั้นเป็นเครื่องผลิตความสุข ไม่ใช่ทำตัวเองให้เป็นเครื่องผลิตความทุกข์ เราจะต้องทำตัวเองให้เป็นเครื่องผลิตความสุข เพราะว่าเมื่อเราเป็นเครื่องผลิตความสุขแล้ว เราจะสามารถขยายความสุขเราไปสู่คนข้างนอก สู่คนรอบข้าง เมื่อไรที่เราทำตัวเองให้เป็นเครื่องผลิตความทุกข์ ใครๆ เพื่อนๆ ญาติๆ คนในครอบครัวเขาก็ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะพูดจา ไม่อยากจะสนับสนุนอะไรกับเรา เมื่อเราเป็นคนหน้าหงิกหน้างอคอหักและคนที่โกรธง่าย เราจะต้องทำตัวเองให้เป็นคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสมีสร้างความคิดดีๆ รู้สึกว่าทำอารมณ์ให้ดีๆกับคนรอบข้าง ทำอารมณ์ดีๆให้กับตัวเอง แล้วเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อเราทำตัวเองให้มีความสุขแล้ว คนรอบข้างก็จะมาสนับสนุนเรามาช่วยเรามาพูดคุยกับเราเมื่อเรามีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกหงุดหงิดในที่ทำงาน เราก็แค่ stop แล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปสงบสติอารมณ์ก็ได้ เพราะว่าเราจะออกจากสถานการณ์ตรงนั้น ไปเพื่อสงบสติอารมณ์เมื่อเวลาคับขัน แต่ถ้าเมื่อเราอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะ หามุมสงบสงบ หาที่เงียบๆไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงต้นไม้ชม ทำอะไรที่มันออกจากจุดหน้าที่รู้สึกไม่ดีรู้สึกกังวล เราจะไปฟังเพลงคลาสสิกก็ได้ฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อหา ห้ามฟังเพลงที่รู้สึกว่ามีความทุกข์เศร้าเหงาหงอยมันจะทำให้จิตเราตกขึ้นไปอีก งั้นเราจะต้องทำตัวเองให้มีความสุขโดยย้ายจิตเราไปอยู่ที่อื่น ไปดูรูปภาพสวยๆ ไปดูสิ่งที่เราอยากได้ ไปดูสิ่งที่เราชื่นชอบก็ได้ หรือว่าเราจะ ลุกขึ้นไปทำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อยู่ณจุดเดิม เพราะว่าการถ้าอยู่ในจุดเดิมจะทำให้จิตเราตกมองเห็นสิ่ง ปัญหานั้นๆยังอยู่ เราก็ย้ายตัวเองไปอยู่ที่อื่น นั่นคือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับการทำความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็อย่าลืมอย่าไปฟังคนที่เขามาพูดอะไรรบๆกับเรา คนที่เขามาเล่าเรื่องราวต่างๆที่รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งเราฟังแล้วไม่รู้สึกมีความสุขเราก็พาเขาย้ายไปคุยเรื่องอื่นก็ได้ ไปคุยเรื่องที่มันสร้างสรรค์ ไปคุยเรื่องที่มันสนุกสนาน เพื่อให้เขาย้ายจากจุดนั้นไป พูดเรื่องอื่นที่มันมีความสุขที่สร้างสรรค์ขึ้น เขาจะได้ย้ายตัวเองไปมีความสุขด้วย แล้วเราก็จะมีความสุขไม่ต้องไปรับ สิ่งต่างๆแบบ ที่เราไม่ควรจะรับ เพราะว่าเราจะต้องผลิตความสุขขึ้นมา แล้วถ่ายทอดความสุขให้คนอื่นด้วย โดยย้ายคนอื่น ย้ายตัวเราจากความทุกข์ไปอยู่ณจุดอื่น อย่าลืมนะคะ การสร้างความสุขนั้นจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แล้วเราก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเข้ามาด้วย อย่าลืมสร้างความสุขให้มีในหัวใจกันทุกวันทุกวินาทีนะคะ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อมาเป็นกำลังใจกันนะคะ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ